สวัสดีครับผมช่างแฟลตยะลานี้ก็จะพามาดู Dream Super Cub remap กล่องนี้ทำลูกอะไรนะห้าสี่ชักเดิมวาล์วเต็มดูรถก่อนเลยโหดมาก ทีมงานมาจากไหนมาจากไหนสวนส้มสวนส้มสวนส้มที่ยะลาไกลไม่ไกลสวนส้มนี่เป็นเจ้าพ่อมาเฟียในเรื่องรถจริงๆรถคันนี้เรา remap ไปแล้วนะรอบหนึ่งเขาเรียกว่ามาปรับแต่งเพิ่มเติมนิดหน่อยก็ตอนนี้เนี่ยระบบหอบไม่ชัดเจนแก้อาการต้นคือต้นช้าทีก็ดับและปรับเดินหอบให้ชิดลงนิดนึงในส่วนของระบบทุกอย่างโอเคหมดแล้วเพิ่มไฟให้มันจัดจ้านโอเคประมาณนี้เดี๋ยวจะมาเร่งให้ฟัง ที่บอกว่าปกตินี่ครั้งแรกจูนเรา remap ปรับแต่งให้ได้ไปลองก่อน test ก่อนครั้งถ้ารถโอเคแล้วจบกันเลยแต่ถ้ายังไม่โอเคเช่นเราจะมาปรับเพิ่มน้ำมันเนี่ยผมให้ฟรีอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวคันนี้ก็เป็นฟรีอีกครั้งหนึ่งตอนนี้ผมเพิ่มไฟมันจัดจ้านขึ้นสตาร์ทได้ฟังเสียงเสียงดูว่าเป็นไง เพิ่มยิงด้วยเดินหอบนี่เดี๋ยวเราตั้งคันเร่งให้ใหม่หนึ่งเดี๋ยวลองดูว่าไอ้เพิ่มยิงดูว่าต้องการยิงเยอะๆหน่อยคันนี้เป็น อี แปดห้า ด้วยนะ สิ่งที่ต้องการหลักๆคือเพิ่มยิง นะครับแล้วก็แก้อาการต้นเดินหอบปรับให้ชิดลงเดี๋ยวมาดูหลังจูนเสร็จเป็นไงเดี๋ยวมาดูอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ได้แก้แล้วก็คือใส่ยกยิงเข้าไปตอนนี้แก้ใส่ยกยิงเข้าไปชัดๆเลยแล้วก็จูนหอบให้มันแบบรอบประมาณเริ่มต้นที่พันสี่ให้มันสูงขึ้นหน่อยนึงแล้วก็แก้ปัญหาต้นก็น่าจะหายแล้วเดี๋ยวผมเร่งให้ดูมาดูกราฟไฟก่อนที่ผมตั้งกราฟไฟให้อย่างดีนะจูนสดนะครับไม่ต้องกลัวใครไม่พอใจตรงไหนเนี่ยมาสามารถมาปรับแต่งได้มีการโยนไฟล์นะครับเอาจนกว่าจะพอใจอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเร่งยกยิงให้ดู ตามนี้แล้วกันสนใจก็ทักแชทมาได้คนถามกี่บาทแปดร้อยนะครับก็แก้อาการเนี่ยสามร้อย ห้าร้อยประมาณครับฝากไปด้วยแล้วกันขอบคุณมากครับผมช่างแฟลตยะลา พอแล้วพอแล้ว คือเอาตรงๆนะคือแบบ แม่ ของมันร้อนแรงจริง ฝากด้วยแล้วกันฝากด้วยแล้วกันนะครับใครที่มาจูนกล่องที่ร้านก็ยังไงก็ยังไงก็ ดูแลเรื่องคันเร่งหน่อยแล้วกัน รถมันแรงฟิวมันเอาไม่อยู่เอาไม่อยู่โอเคครับ สวัสดีครับผมช่างแฟลตยะลา